สวัสดีครับสำหรับผู้ชมที่ติดตามเพจ เครื่องครัวออนไลน์หาดใหญ่นะครับและผู้ที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่องชั่งหน้าจอดิจิตอลนะครับยี่ห้อ Sunford ในรุ่นที่สามารถชั่งได้ สามสิบ กิโลกรัมนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ผ่านการตรวจรับรองจากสำนักชั่งตวงวัด กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องนะครับก็จะมีหน้าจอสองด้านนะครับจอสว่างเป็นแสงสีเขียวนะครับก็จะมีหน้าจอนะครับด้านนี้ก็เป็นน้ำหนักนะครับเป็นราคาต่อกิโลกรัมแล้วก็รวมเงินนะครับฝั่งด้านของผู้ขายแล้วก็ฝั่งของลูกค้านะครับขออนุญาตหมุนให้ท่านได้ชมกันนะครับฝั่งของลูกค้าก็จะมีสามจอเช่นเดียวกันนะครับก็รวมทั้งหมดเป็นหกจอนะครับเป็นน้ำหนักเป็นราคาต่อกิโลกรัมแล้วก็ รวมเงินนะครับทีนี้เรามาดูนะครับด้านข้างของเครื่องด้านข้างของเครื่องก็จะมีเครื่องหมายที่เป็นตราครุฑนะครับตราครุฑนะครับซึ่งผ่านการตรวจรับรองจากสำนักชั่งตวงวัดกรมการค้าภายในนะครับท่านสามารถที่จะชั่งสินค้าจำหน่ายได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับราคาเครื่องที่เป็นลักษณะของดิจิตอลในท้องตลาดนี้มีเยอะนะครับเพียงแต่ว่าบางเครื่องบางรุ่นบางยี่ห้อนั้นอาจจะยังไม่ผ่านการตรวจรับรองนะครับนำมาชั่งสินค้าจำหน่ายนั้นอาจจะผิดกฎหมายได้นะครับเอาละครับเรามาลองชั่งดูนะครับอันนี้เป็นลักษณะการชั่งเพียงชั่งเพื่อ ทราบน้ำหนักนะครับก็จะเป็นน้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลกรัมหรือว่าสี่ขีดครึ่งนะครับสี่ขีดครึ่งนะครับฝั่งของ ผู้จำหน่ายนะครับก็จะเห็นตัวเลขแบบนี้นะครับฝั่งของลูกค้านะครับหมุนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่งของลูกค้าก็จะเห็นตัวเลขลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับอันนี้เป็นลักษณะของการ ชั่งสินค้านะครับเพื่อทราบราคานะครับทราบน้ำหนักนะครับขออภัยครับเพื่อทราบน้ำหนักเราลองมาดูครับถ้าในกรณีที่เราตั้งราคาเอาไว้สมมุติว่าสินค้าชิ้นนี้เราตั้งราคาไว้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทนะครับเราก็จะวางกระหล่ำปลีหัวเดิมครับนะครับน้ำหนักเท่าเดิมนะครับสี่ขีดครึ่งนะครับ ราคาต่อกิโลกรัมสามสิบห้าบาทนะครับลูกค้าก็จะมองเห็นจากฝั่งด้านนู้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกระหล่ำปลีลูกนี้สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ฝั่งของลูกค้านะครับเราจะไปชมกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมขออนุญาตหมุนหลายรอบนิดนึงนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นฝั่งลูกค้านะครับก็จะเห็นว่า น้ำหนัก น้ำหนักนะครับ สี่ขีด ครึ่งนะครับแล้วก็ราคาต่อกิโลกรัมสามสิบห้านะครับราคาสำหรับกะหล่ำปลีลูกนี้สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับทีนี้เราสามารถที่จะขายสินค้าแบบ รับเงินทอนนะครับสมมติรับเงินทอนเงินเราลองมาดูหน้าจอนะครับเครื่องนี้อำนวยความสะดวกมากสำหรับท่านที่ต้องการคำนวณนะครับสมมุติว่ารับเงินมานี่ราคาสินค้าสิบห้าบาทนะครับสมมุติว่ารับเงินมารับเป็นแบงค์ห้าสิบละกันครับแบงค์ห้าสิบนะครับเครื่องก็จะบอกราคาให้เรานะครับว่า ทอนเงินเท่ากับเท่ากับสามสิบ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับรับแบงค์มาห้าสิบนะครับทอนสามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ทีนี้ส่วนจะลด ให้กับลูกค้าอย่างไร อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของพ่อค้าแม่ค้ากันละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สาธิตให้ท่านได้ชมกันนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็จะเสริมความเป็นมาตรฐานสำหรับร้านค้าให้กับท่านที่เป็นผู้จำหน่ายสินค้านะครับ จะเป็นผลไม้นะครับ หรือเป็นเนื้อสัตว์ก็ตามทีนะครับ ก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าอย่างมากทีเดียว ถ้าสนใจเครื่องรุ่นนี้นะครับ เข้าไปที่เพจของเครื่องครัวออนไลน์หรือท่านที่ชมอยู่ในเพจอยู่แล้วนะครับ สามารถ inbox สอบถามรายละเอียดราคาได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเครื่องชั่ง Sunford ในรุ่น สามสิบ กิโลกรัมนะครับ สนใจนะครับรีบสอบถามกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษพิเศษอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถูกใจกดไลค์และกดแชร์เป็นข้อมูลให้กับท่านที่สนใจเครื่องรุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณและสวัสดีครับ